เตอร์3ตัวนะทีแรกนะ มา ผมว่าได้ลุ้น free game ต่อมา ยาวๆแต่ว่าไหลยังไม่หยุดเลยตอนนี้ โคตรเอาวุ้ย5ตัว เช็คเค สุดยอดมากเลยจอร์ด นั่นแหละครับผม เฮ้ย6ตัวท่านผู้ชม โอเคครับผมก็กราบสวัสดีคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับบักหยองพาปั่นนะท่านผู้ชมนะครับผมเอาวันนี้เราก็อยู่ที่เกมสาวถ้ำนั่นเองนะครับผมของค่าย PG นะฮะท่านผู้ชมนะครับผมก็ มาดูว่าจะเป็นยังไงนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ไปลุยกันเลยละกันนะครับผมวันนี้ทุน300นะท่านผู้ชมนะฮะ มา แล้วก็ใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับผมมาดูเว้ยมายังไง โบบาไปโอ้โหดอกนี้คนดูสวยดิ โบ๊ะโอ้ย หน้าทองฮัลโหล เชี่ย เฮ้ย 1,700ก็ดู โคตรเอา เวอร์ แล้วยังไง แล้วยังไง ยังไง เฮ้ยเงียบเลยทีนี้ แจกรอบเดียวพอ อะไรครับเนี่ยท่านผู้ชม โอ้ยหน้าทองเข้าคนดู6 บาทเคด้วย ขอเคด้วยไปแถวแรก เจมานะครับผมคนดูเคด้วยมาอีก นั่นแหละครับล้างกระดานไปดีคนดูช่า โคตึง โบบามีครับผม หวานเจี๊ยบโมเยลไปดีอย่างนี้นะฮะท่านผู้ชม เอาเลยครับรัวๆไหลเป็นน้ำนะฮะก็ดูจังหวะนี้นะครับผมก็บอกเลยว่า เป็นเกมที่ยอดฮิตนะเกมนี้นะคนดูเนี่ยครับผมโคตรสวยโคตรโหดโคตรปังโคตรอันตรายอ่ะผมบอกเลย แล้วยังไงนะฮะ สวยดิ scatter ยังไงครับมันหมดนะฮะมา3ตัวแล้วด้วยนะครับผมท่านผู้ชม ไม่ลงแต่ยังไหลนะฮะยังไงคนดู โอ้โหไหลอยู่คนดูได้ลุ้น free game มาหรือเปล่าครับ โบบานไปอีกครับผมท่านผู้ชม แล้วยังไงนะฮะท่านผู้ชมมา โอเครู้เรื่องกระเบื้องแตกกันไปนะท่านผู้ชมนะครับผมมาดู60 บาทนะครับผม นั่นแหละครับผมท่านผู้ชมมาเฮ้ยน้ำม่วงสวยน้ำเงินน้ำเงิน น้ำเงิน เฮ้ย มาดิคนดู810 บาทนะครับผม อย่างนั้นแหละนะครับผม น้ำเงิน สุดยอดมากจอร์จ โคตรสวยนี่ครับผมท่านผู้ชม แล้วจังหวะนี้ยังไงเนี่ยครับผมมาดู โมบากันไปอีกครับผม เฮ้ยฟรีเกมมาตอนไหนฮะ ไอเราไม่ได้เห็นแค่ scatter 3ตัวนะทีแรกนะ มา ผมว่าได้ลุ้น free game ต่อมา ยาวๆแต่ว่าไหลยังไม่หยุดเลยตอนนี้ โคตรเอาอุ้ย5ตัว เช็คแค่ สุดยอดมากเลยจอร์ด นั่นแหละครับผม เฮ้ย6ตัวท่านผู้ชม อู้14ฟรี ลุ้นหูตาแหกเลยอ่ะบอกเลยรุ่นเนี้ย โบ๊ะบ้าไปครับผมท่านผู้ชม อย่างนั้นแหละครับท่านผู้ชม มาดี นั่นแหละครับผม นั่นแหละครับผม ยาวๆกันไปนี่ครับผมมาดูเรือ6ฟรีแต่ free game ไม่ค่อยจ่ายเหมือนด้านนอกนะ แตกนอกดีกว่านะครับผมท่านผู้ชม หวานเจี๊ยบโมเยลดีครับ ไปครับผม มีตัวแพงหลุดมาไหม ไม่มีนะครับผม ไม่มี6ฟรีสุดท้าย เอาละนะฮะยังไงเคด้วย โอ้โห โอ้โห มา320 บาทครับ4ฟรีสุดท้ายมา โบบานไป โบบานกันไป279 บาท โบบานกันไป230 บาท สวยเพื่อนสวยนะครับผมท่านผู้ชมนะฮะ รู้เรื่องกระเบื้องแตกนะครับผมท่านผู้ชมนะฮะ 1,105 บาทนั่นเองนะครับผมก็โอเคเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะทุนมาแค่300ได้ประมาณ 4,700 บาทเลยนะครับผมก็ถือว่าเน้นๆกันไปนะสายทุนน้อยนะครับผมก็ใครที่ชื่นชอบคลิปผมนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยละกันนะครับผมคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะแล้วก็ใครที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ